โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็น SamSung A52 นะครับ SamSung A52 จอสวยๆเลยครับ อันนี้เพิ่งแกะออกจากฟิล์มนะครับ ส่วนบอดี้มันจะมีรอยเคสบ้างนิดหน่อยนะครับ นี่แต่ไม่เยอะครับนิดเดียว ให้ราคาแบบประหยัดประหยัดเลย ตัวนี้เป็นเครื่องเปล่านะครับ ไม่ติดโปรไม่ติดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้ดูรอยชัดๆนะครับ ฝาหลังสีนี้สวยมาก ให้ดูตรงเลนส์กล้องนะครับ สภาพเรียมครับ มีรอยเคสบ้างเล็กน้อยครับเนี่ยแบบเป็นรอยเคสนิดๆหน่อยๆครับ ตัวเครื่องใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ประกันน่าจะเหลืออยู่นะ เพราะว่าลูกค้าเพิ่งซื้อมาเมื่อเดือนที่แล้วครับ มันเช็คประกันไม่ได้ไงผมก็เลยไม่รู้จะแจ้งยังไง แต่มันน่าจะมีอยู่อะครับ เพราะลูกค้าเพิ่งซื้อมาเดือนที่แล้ว ตัวนี้มีอุปกรณ์มีที่ชาร์จให้นะครับ แต่กล่องไม่มีนะครับ กล่องผมไม่ได้มานะครับ SamSung A52 ตัวนี้เป็นแรม 8 รอม 128 CPU เป็น Snapdragon 732 นะครับ นี่นะครับ แรม 8 รอม 128 นะครับ จอสวยมาก สีสวยมากครับของจริง SamSung A52 ขายให้ราคาถูกๆครับ 6,990 พอครับตัวนี้ 6,990 พอครับตัวนี้นะ ได้ไปคุ้มๆเราไปใช้งานได้เลยนะครับ ใส่ได้2ซิปนะครับ ใส่ได้ทุกเครือข่ายนะครับ เครื่องรีเซ็ตได้ตลอดนะครับ ไม่ติดโปรไม่ติด Gmail ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าติดทางร้านจะแจ้งนะครับ ราคามาถูกกว่านี้แน่นอนครับ ถ้าเครื่องพวกติดโปรอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็ 6,990 ครับ SamSung A52 สภาพสวยนะครับ มีที่ชาร์จให้ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ รายละเอียดไม่ค่อยมีอะไรมากครับ เครื่องสภาพดี ถ้าผมไม่ได้แจ้งอะไรที่มันนอกเหนือกว่านี้คือไม่มีปัญหานะครับ สามารถเช็คได้เลย มาเช็คเองก็ได้นะครับเอาเป็นว่าตัวนี้สภาพดีนะครับ โอเคนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ SamSung A52 6,990 ขอบคุณมากครับ